One two three
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรนะครับ เด็กชายอะไรนะคะ
เด็กชายวาชีครับ
อ๋อ เด็กชายนนทกรนะคะ ใช่ไหมคะ วันนี้จะมาเล่านิทานอะไรคะ
บ้าน100 ชั้น
ครับ อ่ะ โอเค let's go โอเค
บ้านสูงจังยังไม่ได้เคยมาเลย
อ๋อ
ขึ้นไปอย่างกากากลัวกลัว
อ๋อ
อันนี้มีเสียงอันนี้ไม่มีเสียงเดินขึ้นไปเดินเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดินขึ้นไปไปตึ๊ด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 เดี๋ยวขอเดินผ่านไปได้ WASHI บัวขอเดินผ่านได้ไหมครับป้าได้เลยจ้า
เดินผ่านชั้นที่อะไรบ้างเนี่ย มีชั้นที่อะไรบ้างเนี่ย
ที่เอ็ดที่ nine ที่10
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใช่แล้วทำไมต้องเอาจำไปได้ครับ
อ๋อ
นี่ก็จะลดลงมาทีนี้แล้วก็มันได้ทีก็มันจะหมุนหมุนก็ทำไมเป็นวัดอุณหภูมิอย่างนี้ เพราะจะได้ลงมาเป็นอย่างนี้ครับอ๋อที่แบบนี้มันลงมาอย่างนี้ครับเอ้ยรู้แล้วรู้จักแล้วเอาไปละเฮ้ยนี่ฉันที่แล้ว
ชั้นนี้เป็นชั้นของใครเนี่ย
ฉันโฟ
ชั้น 41
ที่
42
42โอ้ยไม่แปรงฟันต้องเดี๋ยวว่าชิดยังไงรอแป๊บนึงนะ
อืม
อยู่ที่โฟ
โอ้ 4 44
กัน
45
45อันนี้เป็นไร
46 ไงคะ
46อันนี้ล่ะ
47
47อันนี้ล่ะ
40
40
8
48 อันนี้ล่ะ
49
49 อันนี้ล่ะ
50
50
โอเค ไปไหนต่อนะ
ขึ้นไปรังผึ้ง
อ๋อเหรอคะ ใช่ไหมโอ้ใช่จริงๆด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเอาเต่าทองก่อน
อ๋อเหรอมันมีเต่าทองด้วยเหรอคะ
นี่
อ๋อชี้เปิดเลยไปนี่นาใช่ไหมคะ
โอ้ ที่ลืมเลย
เหรอคะ
ลอยได้ เดี๋ยวว่าชี ทำอะไรให้คุณนะ
อืม
เดี๋ยวจะขึ้นไป ขึ้นไป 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 เอา สิ่งนี้ไปให้ ยา ยา
ราชินีผึ้งใช่ไหม
ยา อะไรนะ
ราชินีผึ้งครับ
ยาราชนีพึ่งให้หน่อยนะ
โอเคอ๋อถึงจะขึ้นไปหาราชินีผึ้งได้ใช่ไหมคะ
ขึ้นขึ้น ขึ้น
อ๋อค่ะ อ๋อ โอ้กินอะไรกันบ้างนี่คะ
ขึ้นไป ทำไมวัดอุณหภูมิเพราะ มันวัดไข่มันจะ วัดเข็ม แล้วก็ดูอย่างนี้อ๋อเป็น เฮ้ย อะไรนะอันนี้
เอาสร้อยมีใครฝากมาให้นะนี่ของขวัญจากคุณเต่าทองใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
นี่ของขวัญ จิตอะไรนะ
คุณเต่าทอง
ของคุณเต่าทองครับ
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นไร
อันนี้เป็นอ๋ออันนี้เขาจะเขาเป็นผู้อะไรนะ killer เป็น อะไรนะ เป็นผู้ปกป้องอะลูกเป็นผู้ปกป้องรังผึ้งนะคะ โอเคไหมอุ้ยชั้นต่อไปมีอะไรบ้างเนี่ยชั้น 40 61เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
นี่ ขวานของไม้นี่นะ
โอ้พี่นกหัวขวานนี่นาใช่ไหมคะ
นกหัวขาขวานนี่นาแล้วก็ขึ้น
อุ้ยชั้นต่อไปแล้วเหรอ
ไปขึ้นไป
โอเค
จะมา
เริ่มเบื่อแล้วใช่ไหมคะชั้นต่อไปมีอะไรเนี่ย แต่ชีชอบบ้าน100 ชั้นมากใช่ไหมคะ
กินอาหารเช้า กินอาหารตอนเราก็จะยำยำยำ
โอ้
ไปไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอยากกินไอศกรีมไหมล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวฉันกินไอติมก่อนนะเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวก็กลับไป เอาไปถ่ายคลิปไปเดี๋ยวนี้ แล้วก็ดื้อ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 ไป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  ก็เดินขึ้นเดินขึ้น เฮ้ย
ว้าว นี่บ้านของใครเนี่ย วาย
มีลิฟต์มากมายเลย
โอ้ยเหรอคะ
ใช่
อืม
มีลิฟต์มากมายเลย
นี่ชั้นของคุณอะไรเนี่ย
คุณ นี่อะไรอ่ะ
สไปเดอร์ใช่ไหมคะเนี่ย ว้าว ขึ้นถึงชั้นที่อะไรเนี่ย
ชั้นที่10แล้ว
ชั้นที่10เหรอ
วาชีก็ส่งดูดาว
ชั้นที่100ลูก
ชั้นที่หนึ่ง
มันมีศูนย์กี่ตัว มันมีศูนย์ two ตัวใช่ไหมคะ เป็น100แต่ว่าถ้าศูนย์ one ตัวนี่เป็น 10 ใช่ไหมคะ
10
โอเค แต่นี่เป็น100 100 โอเค โอเค
100 บ้าน100ชั้น
โอเค ดูดาวใช่ไหมคะ
ดูดาว
ว้าว
อันนี้ดาวตก
โอเค
ไอ้ดาวอะไรไม่รู้
อันนี้ดาวหางมั้ง น่าจะเป็นดาวหาง
เพราะอะไร
มันมีหางๆแบบนี้แม่ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวแม่หาข้อมูลให้นะคะ โอเค
ที่เป็นดาวหาง
ใช่ครับ
ดาวหมุน
ดาวหมุนเหรอ
ใช่
เหรอคะ
อันนี้ก็ดาวหมุน
อ๋อ
อันนี้ก็ดาวหมุน
มันเป็นดาวเสาร์
บ้านเราฉันนี่สนุกจัง ลงมา
ลงมาฟิวเลยใช่ไหมคะ
บ้านเราฉันจบแล้วนะครับ
อย่าลืม
กดติดตามช่อง WASHI ด้วยนะครับ
เฮ้ยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอเค
อ่านหนังสือ
ครับ
อ่านหนังสือเรื่องเดิม
โอเคครับบ๊ายบาย
เรื่องเดิมได้ไหม
ได้ครับบ๊ายบายยัง